เด็กชายวัยแปดขวบผู้มีความบกพร่องในการอ่านเขียนทำให้มีผลการเรียนที่ย่ำแย่พ่อแม่ก็คิดว่าเป็นเพราะลูกเกเรโง่และขี้เกียจแต่ความจริงแล้วเขาเป็นเด็กที่ฉลาดมีไหวพริบและเป็นอัจฉริยะทางด้านศิลปะแต่ก็ไม่มีใครรู้จนกระทั่งเขาได้พบกับครูคนหนึ่ง สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ดูวนไป Channel วันนี้แอดจะมาสปอยหนังเรื่อง Like Star on Earth ก่อนรับชมแอดขอคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ อีชานเด็กชายวัยแปดขวบกำลังเพลิดเพลินกับการตักปลาเพื่อนำไปเลี้ยงที่บ้านจนคนขับรถโรงเรียนต้องเดินมาตามเมื่ออีชานมาถึงบ้านก็เล่นกับน้องหมาและโยนม้วนกระดาษให้หมาไปคาบซึ่งหมาก็แย่งกันจนกระดาษขาดหลังจากนั้นแม่ของอีชานก็ถามหาผลการเรียนที่ครูต้องส่งมาให้ผู้ปกครองเซ็นในวันนี้แต่อีชานก็ทำเป็นไม่สนใจและรีบหนีออกไปเล่นข้างนอกเพราะว่าม้วนกระดาษที่หมากัดขาดในตอนนั้นก็คือผลการเรียนนั่นเองในระหว่างที่อีชานกำลังเล่นกับน้องหมาเด็กๆแถวบ้านก็วานให้เขาช่วยเก็บลูกบอลให้แต่อีชานก็โยนข้ามกำแพงไปซึ่งดูเหมือนว่าเขาจะไม่ได้ตั้งใจแต่ก็มีเด็กคนนึงเข้ามาด่าและหาเรื่องอีชานจนทำให้พวกเขาชกต่อยกันอย่างรุนแรงอีชานหัวแตกและมีรอยฟกช้ำเต็มตัวเขาหนีไปแอบร้องไห้คนเดียวพอกลับบ้านก็เจอแม่ของเพื่อนมาฟ้องว่าอีชานเกเรทำให้พ่อดุด่าและตีลูกโดยไม่ฟังคำอธิบายของลูกเลยยังดีที่แม่และพี่มาช่วยห้ามไว้ พ่อเก็บกระเป๋าเดินทางเพื่อไปทำงานต่างจังหวัดแต่เขาก็หลอกอีชานว่าทนความเกเรไม่ไหวเลยจะหนีไป ทำให้อีชานร้องไห้ขอร้องให้พ่อไม่ไปโดยสัญญาว่าจะทำตัวดีๆเขาจะไม่ก่อเรื่องอีกแล้วจนแม่สงสารบอกลูกว่าพ่อแค่จะไปทำงานเช้าวันต่อมาแม่ต้องรีบตื่นตั้งแต่เช้ามืดเพื่อทำอาหารและช่วยพ่อแต่งตัวไปทำงานจากนั้นก็มาดูแลลูกๆเตรียมตัวไปโรงเรียนทางด้านโยฮันพี่ชายของอีชานซึ่งเป็นเด็กดีเรียนเก่งได้คะแนนเป็นที่หนึ่งเกือบทุกวิชาเขาตื่นมาเตรียมตัวและอ่านหนังสือแต่เช้าส่วนอีชานนอนต่อไม่ยอมตื่นถึงแม้ว่าแม่จะไปปลุกครั้งแล้วครั้งเล่าแถมอีชานยังทำตัวชิวๆสบายๆจนรถโรงเรียนต้องมารอสำหรับเรื่องการเรียนอีชานมีปัญหาการรับคำสั่งที่ซับซ้อนโดยเขาไม่สามารถเปิดหนังสือหาบทเรียนที่ครูสั่งให้เขาอ่านได้นอกจากนี้อีชานก็อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้พอครูสั่งให้อ่านอีชานก็บอกว่าตัวหนังสือมันเต้นครูก็เข้าใจว่าอีชานกวนเลยด่าและบังคับให้เขาอ่านให้ได้อีชานกดดันมากไม่รู้จะทำยังไงเลยอ่านออกมามั่วๆทำให้เพื่อนๆหัวเราะส่วนครูก็โกรธมากเลยสั่งทำโทษให้อีชานไปยืนหน้าห้องซึ่งก็ดูเหมือนว่ามันจะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นบ่อยเป็นภาพคุ้นตาของนักเรียนห้องอื่นที่มักจะเห็นอีชานโดนทำโทษแบบนี้แถมนักเรียนพวกนั้นก็มักจะพูดล้อและแกล้งอีชานเป็นประจำพอหมดคาบเรียนอีชานก็เข้าไปในห้องและนึกขึ้นได้ว่ากระดาษผลการเรียนโดนหมากัดขาดไปแล้วทำให้วันนี้ไม่มีใบผลการเรียนมาส่งครู อีชานกลัวว่าครูและพ่อแม่จะรู้เรื่องนี้เลยตัดสินใจโดดเรียนไปเดินเล่นในเมืองคนเดียวอีชานดูมีความสุขและสนุกมากที่ได้เป็นอิสระได้เห็นสิ่งที่น่าสนใจหลายๆอย่างในคืนนั้นอีชานขอให้พี่ช่วยเขียนใบลาป่วยปลอมให้ซึ่งโยฮันก็ใจอ่อนยอมช่วยน้องแต่วันต่อมาพ่อก็ดันมาเจอใบลาที่อีชานฉีกทิ้งเพื่อทำลายหลักฐานพ่อเลยถามแม่ซึ่งแม่ก็บอกว่าเธอไม่ได้เป็นคนเขียนใบลาให้และอีชานก็ไม่ได้ป่วยพ่อจึงมาถามอีชานเมื่อจนมุมอีชานก็สารภาพว่าโดดเรียนไปเดินเล่นในเมืองคนเดียวทำให้พ่อแม่โมโหมากดุด่าอีชานด้วยความเป็นห่วงพ่อแม่อีชานเอาเรื่องนี้ไปชี้แจงให้ครูฟังซึ่งก็เปิดโอกาสให้ครูพวกนั้นฟ้องว่าอีชานเกเรลายมือแย่มากสอบตกทุกวิชาจากนั้นครูก็ยังถามถึงใบผลการเรียนที่ต้องให้ผู้ปกครองเซ็นซึ่งมันก็ทำให้พวกเขารู้ว่าอีชานไม่ได้เอาไปให้แม่จากนั้นครูใหญ่ก็แนะนำว่าอีชานน่าจะมีปัญหาเรื่องของสติปัญญาน่าจะส่งเขาไปเรียนที่โรงเรียนสอนเด็กพิเศษพ่ออีชานไม่พอใจที่ครูใหญ่พูดแบบนั้นเขาบอกว่าลูกผมไม่ได้ปัญญาอ่อนแต่เป็นที่ความเกเรและความขี้เกียจมากกว่าพ่อเลยจะส่งอีชานไปโรงเรียนประจำแต่อีชานก็ไม่อยากจากครอบครัวร้องไห้อ้อนวอนขอร้องให้พ่อเปลี่ยนใจแต่ไม่ว่าอีชานจะทำยังไงพ่อก็ไม่ยอมส่วนแม่และโยฮันก็สงสารอีชานแต่ก็ช่วยอะไรไม่ได้ในคืนนั้นอีชานฝันร้ายว่าต้องจากครอบครัวไปจนแม่เข้ามาปลุกอีชานร้องไห้บอกแม่ว่าเขาไม่อยากไปอยู่โรงเรียนประจำแต่แม่ก็ได้แต่กอดปลอบอีชานเท่านั้นในที่สุดก็ถึงวันที่ต้องไปอยู่โรงเรียนประจำอีชานหน้าเศร้าไม่พูดไม่จาแม้กระทั่งตอนที่พ่อแม่และพี่ชายจะกลับเมื่อได้ยินเสียงรถอีชานก็สะดุ้งแต่ก็ทำได้แค่ยืนมองพวกเขาจากไปทิ้งเขาไว้คนเดียวทางด้านแม่ของอีชานก็ร้องไห้เสียใจที่ต้องทิ้งลูกไว้แบบนี้เมื่อกลับไปถึงบ้านเธอก็ไปเห็นสมุดวาดภาพของลูกเป็นภาพของอีชานที่กำลังถูกครอบครัวทิ้งในคืนแรกที่โรงเรียนประจำอีชานนอนไม่หลับเพราะคิดถึงครอบครัวและแอบไปร้องไห้อยู่คนเดียวเช้าวันต่อมาเด็กคนอื่นๆรีบเตรียมตัวไปเรียนตามปกติส่วนอีชานก็ทำตัวเอื่อยเฉอยเหมือนกับตอนที่อยู่บ้านทำให้เขาโดนครูดุ ในคาบเรียนแรกครูสั่งให้อีชานเปลี่ยนมานั่งหน้าห้องข้างๆราชันซึ่งเป็นเด็กที่เรียนเก่งที่สุดเพื่อหวังว่าจะช่วยให้อีชานเก่งขึ้นมาบ้างจากนั้นครูก็ให้ราชันอ่านบทกวีแล้วให้อีชานบอกความหมายในเมื่อมันไม่ใช่การอ่านเขียนความฉลาดของอีชานจึงทำให้เขาสามารถถอดความหมายได้เป็นอย่างดีแต่ครูกลับบอกว่าผิดเพียงเพราะมันไม่ตรงกับที่ครูเฉลยซึ่งก็มีเพียงราชันที่รู้ว่าอีชานเก่งเข้าใจบทกวีนี้จริงๆไม่ใช่แค่ท่องจำและเรียนรู้ในกรอบตามที่เด็กคนอื่นเป็นเมื่อหมดคาบเรียนอีชานก็ถามราชันด้วยความสงสัยว่าเด็กนิสัยดีเรียนเก่งมากอย่างราชันทำไมยังถูกพ่อแม่ลงโทษให้มาเรียนที่นี่ราชันจึงบอกว่าพ่อเขาเป็นเจ้าหน้าที่ของโรงเรียนนี้เขาเลยพักและเรียนที่นี่เลยแต่ราชันก็สงสัยว่าทำไมอีชานถึงคิดว่าการได้มาเรียนที่นี่คือการโดนลงโทษ ในคาบเรียนศิลปะ ครูสอนให้นักเรียนวาดรูปตามแบบที่ตั้งไว้หน้าห้องเท่านั้น ส่วนอิชานก็แต่นั่งมองนกผ่านทางหน้าต่าง จนครูลงโทษที่เหม่อลอยโดยการตีมืออย่างแรง จนอิชานเจ็บและร้องไห้ แต่อิชานก็อดทน รีบเช็ดน้ำตาแล้วเรียนต่อ ส่วนในวิชาพละ อิชานก็ไม่สามารถเดินพาเหรดให้เข้ากับคนอื่นได้ จนครูดุดาและลากเขาออกมาจากแถว วิชาอังกฤษนี่ก็หนักเลย อีชานไม่สามารถอ่านได้ ในสายตาของเขา ตัวหนังสือมันแปลกๆ ทำให้สับสนและงงไปหมด ส่วนวิชาคณิตศาสตร์ อีชานก็ไม่สามารถทำได้เช่นกัน ทำให้ผลการเรียนย่ำแย่ จนทางโรงเรียนโทรไปแจ้งผู้ปกครอง อีชานแทบไม่มีความสุขเลย ยิ่งผ่านไปนานวันก็เริ่มซึมเศร้า ไม่ยิ้มแย้ม ร่าเริงเหมือนแต่ก่อน พอครอบครัวมาหาก็ล็อกห้องไว้ เพราะไม่อยากเจอหน้า แม่และพี่ชายก็พยายามเรียกให้เปิดประตู จนอีชานทนไม่ไหว ออกจากห้องมาวิ่งร้องไห้รอบสนาม สร้างความทุกข์ใจครอบครัวเป็นอย่างมาก พ่อจึงไปขออนุญาตทางโรงเรียน พาอีชานไปเที่ยว ส่วนโยฮันก็ซื้ออุปกรณ์วาดรูปมาเป็นของขวัญให้น้อง จะได้มีความสุขกับการวาดรูปบ้าง แต่มันก็ไม่ได้ช่วยอะไร อีชานยังคงทำหน้าเศร้า ไม่พูดไม่จา และเอาของขวัญที่พี่ซื้อให้ไปเก็บ วันหนึ่ง ราชันมาตามอีชานให้เข้าเรียนด้วยความตื่นเต้น เนื่องจากวันนี้มีครูสอนศิลปะคนใหม่มา ซึ่งครูคนนี้มีชื่อว่าครูราม เป็นครูอัตราจ้างที่เคยสอนโรงเรียนสำหรับเด็กพิเศษมาก่อน ครูรามเปิดตัวมาด้วยการร้องเพลง เต้นรำกับเด็กๆ ทำให้พวกเด็กๆชอบมาก เว้นก็แต่อีชานที่นั่งเศร้าอยู่คนเดียว จากนั้นครูรามก็ให้เด็กๆวาดรูป ราชันก็ถามว่าไหนแบบวาดล่ะครับครูรามก็บอกให้วาดอะไรก็ได้ ถามว่าเด็กๆมีความสุขในการเรียน ที่จะได้วาดรูปอะไรก็ได้ที่พวกเขาอยากวาด ส่วนอีชานก็ยังคงนั่งนิ่ง ไม่วาดอะไรเลย ซึ่งครูรามก็ไม่ได้บังคับ แต่ก็แอบเป็นห่วงว่าทำไมอีชานถึงเป็นแบบนี้ วันหนึ่งครูออกตามหาอีชานเพราะแม่โทรมา แต่ก็หาอีชานอยู่นานกว่าจะเจอ เพราะอีชานมักไปยืนเศร้าอยู่คนเดียวแถวแถวบ่อน้ำเมื่ออีชานไปรับโทรศัพท์ แม่ก็บอกว่าอาทิตย์นี้ไม่ได้ไปหานะ เราต้องพาโยฮานไปแข่งเทนนิสรอบชิงชนะเลิศ ทางด้านอีชานก็ไม่พูดแม้แต่คำเดียว ถึงแม้ว่าแม่และโยฮานจะพยายามคุยด้วย ไม่นานหลังจากนั้นอีชานก็เดินหนีไป ตัดฉากไปที่ครูราม เขาเอารูปวาดของเด็กๆมาเก็บไว้ แต่ครูคนอื่นกลับแนะนำไม่ทิ้งไปเถอะ มันรกชั้นวาง จากนั้นก็แนะนำว่าการสอนของครูรามที่ร้องเล่นเต้นรำกับเด็กๆ ไม่เหมาะกับที่นี่หรอก เด็กที่นี่ไม่เหมือนกับที่ที่ครูรามเคยสอนมา พร้อมกับบอกอีกว่าเด็กที่นี่ต้องสอนให้แข่งขัน มีวินัยและอดทน แต่ครูรามก็ไม่สนใจ เพราะเขาอยากให้เด็กๆ มีจินตนาการ มีความคิดนอกกรอบ และสนุกกับการเรียนวันหนึ่งครูรามเดินไปเห็นอีชานโดนทำโทษอยู่หน้าห้อง พอจะถามอีชานก็หวาดกลัวครูรามเลยบอกว่าไม่เป็นไร ไม่ต้องตอบก็ได้ ซึ่งครูรามก็ไปถามราชันแทน ราชันเลยเล่าให้ฟังว่าอีชานมีปัญหาเรื่องการเรียนและการอ่านเขียนทำให้โดนครูดุและทำโทษทุกวัน แถมตัวเขาเองยังมีความคิดว่าตัวเองโง่ เลยโดนพ่อแม่ทำโทษให้มาเรียนที่นี่ จากนั้นครูรามไปค้นดูสมุดและข้อสอบวิชาต่างๆของอิชานทำให้ครูรามรู้ทันทีว่าอิชานไม่ได้โง่ไม่ได้ขี้เกียจแต่เขามีปัญหาเกี่ยวกับตัวอักษรครูรามเข้าใจและรับรู้ได้ว่าอิชานรู้สึกแย่มากแค่ไหนถ้ายังปล่อยให้อิชานเป็นแบบนี้อิชานจะตกอยู่ในอันตรายครูรามจึงตัดสินใจเดินทางไปพบครอบครัวของอิชานเมื่อไปถึงเขาก็ได้เห็นผลงานต่างๆที่อิชานสร้างสรรค์ไว้ทำให้ครูรู้ว่าอิชานเป็นอัจฉริยะทางด้านศิลปะและมีจินตนาการสูงครูรามถามพ่ออิชานว่าทำไมถึงส่งลูกไปโรงเรียนประจำพ่อก็ตอบว่าเป็นเพราะอิชานขี้เกียจไม่ตั้งใจเรียนมีผลการเรียนที่ย่ำแย่ไม่มีวี่แววว่าจะพัฒนาครูรามจึงบอกว่าอิชานไม่ได้เป็นแบบนั้นแล้วก็ตำหนิพ่อแม่ของอิชานที่ไม่ใส่ใจที่จะสังเกตลูกตัวเองว่าจริงๆแล้วปัญหาของอิชานคืออะไรครูรามเอาสมุดของอิชานมาชี้ให้เห็นถึงความผิดปกติว่าอิชานมักจะเขียนตัวอักษรสลับซ้ายขวาเช่น บี กับ ดี สลับกันถามว่าเซอร์ก็เขียนไปแบบนี้ซึ่งมันก็เป็นสาเหตุทำให้อิชานอ่านเขียนเหมือนคนทั่วไปไม่ได้การสอนแบบปกติใช้ไม่ได้กับเขาพ่อของอิชานไม่เชื่อคิดว่ามันก็เป็นแค่ข้ออ้างที่จะไม่อ่านหนังสือครูรามเลยเอาภาษาญี่ปุ่นมาให้พ่ออิชานอ่านซึ่งมันก็เป็นตัวอักษรที่เขาไม่รู้จักพ่ออิชานเลยบอกว่าอ่านไม่ได้แต่ครูรามก็ดุพ่ออิชานกลับไปว่าตั้งใจหน่อยอย่าดื้ออย่าเถียงซึ่งมันก็ทำให้พ่ออิชานเข้าใจลูกว่าอิชานก็คงรู้สึกแบบนี้จากนั้นครูรามก็อธิบายต่อว่าอิชานไม่ได้ขี้เกียจหรือโง่เลยเขาพยายามเต็มที่แถมยังเป็นเด็กที่ฉลาดมากสิ่งที่อิชานเป็นมีชื่อเรียกว่าโรคดิสเล็กเซียซึ่งจะมีอาการร่วมกับการรับคำสั่งที่ซับซ้อนไม่ได้และมีปัญหาการควบคุมทิศทางการกะระยะและความเร็วส่งผลต่อการใช้ชีวิตประจำวันต่างๆเช่นการติดกระดุมหรือการมัดเชือกรองเท้าครูรามยังบอกอีกว่าการส่งอิชานไปโรงเรียนประจำไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาของโรคนี้เลยแต่มันกลับยิ่งทำให้อิชานเสียความมั่นใจและหวาดกลัวเกินกว่าเด็กแปดขวบจะรับได้และตอนนี้อิชานก็ได้เลิกทำสิ่งที่เขาเก่งและชอบมากที่สุดไปแล้วซึ่งมันก็คือการวาดภาพครูรามพยายามบอกให้พ่อแม่มองเห็นถึงความเป็นอัจฉริยะและจินตนาการที่กว้างไกลของอิชานแต่พ่อก็บอกว่าสิ่งพวกนี้มันไร้ประโยชน์เอาไปใช้ทำมาหากินไม่ได้หลังจากครูรามกลับไปก็ดูเหมือนว่าแม่ของอิชานจะเข้าใจลูกเธอเอาวิดีโอของอิชานมาดูแล้วก็ร้องไห้แทบขาดใจ ส่วนครูรามก็ไปบ่นให้แฟนฟังเรื่องที่พ่อของอิชานไม่เข้าใจลูกทิ้งให้อิชานต้องมาแบกรับความกดดันและความคาดหวังแบบนี้ในการสอนวันหนึ่งครูรามได้บอกเด็กๆว่าวันนี้จะเล่าเรื่องของคนคนหนึ่งให้ฟังเป็นคนที่มีปัญหาในการอ่านเขียนจำตัวอักษรสับสนซ้ายขวาครูรามได้ลองเขียนแบบนั้นให้เด็กๆอ่านซึ่งก็อ่านไม่ออกแต่พอครูรามเอากระจกมาส่องเด็กๆก็อ่านได้และเข้าใจถึงความผิดปกตินี้ทางด้านอิชานก็เริ่มรู้สึกว่าครูรามกำลังพูดถึงเขาเพราะมันตรงกับสิ่งที่อิชานเป็นอยู่มากๆพอครูรามจะเฉลยว่าเขากำลังพูดถึงใครอีชานก็เริ่มกลัวแต่ครูรามกลับโชว์รูปอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ขึ้นมา ทำให้อีชานตะลึงไม่คิดว่าคนเก่งมากๆแบบนั้นเป็นเหมือนเขาอีชานเริ่มตั้งใจฟังครูรามด้วยความตื่นเต้นซึ่งนอกจากไอน์สไตน์แล้วยังมีเลโอนาร์โด ดาวินชีและคนดังๆอีกจำนวนมากที่เป็นโรคดิสเล็กเซียถึงแม้ตอนเด็กๆบุคคลเหล่านี้จะอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้แต่คนที่เป็นโรคนี้มักจะมีความคิดไม่เหมือนคนทั่วไปมีความคิดนอกกรอบซึ่งพวกเขาก็พยายามฝ่าฟันอุปสรรคและพิสูจน์ให้โลกได้รู้ถึงความอัจฉริยะที่แฝงอยู่ผ่านผลงานที่พวกเขาได้สร้างสรรค์ขึ้นจากนั้นครูรามก็ให้เด็กๆออกไปเรียนนอกสถานที่และเรียกให้อีชานอยู่คุยกับเขาก่อนซึ่งครูรามก็ได้บอกว่ามีคนหนึ่งที่เป็นโรคนี้เหมือนกันแต่ครูรามก็ไม่ได้เอ่ยชื่อซึ่งคนคนนั้นก็คือรามนิคุมหรือครูรามนั่นเองเด็กๆวิ่งเล่นศึกษานอกห้องเรียนกันอย่างสนุกสนานรวมถึงอีชานด้วยโดยอีชานเอาเศษวัสดุเหลือใช้มาประกอบเป็นเรืออย่างสร้างสรรค์แถมยังสามารถลอยน้ำและเคลื่อนที่ได้อีกด้วยเมื่อครูรามเห็นก็ดีใจที่อีชานกลับมาทำสิ่งที่เขารักครูรามเรียกเด็กๆมาดูเรือประดิษฐ์เด็กๆก็ตื่นเต้นดีใจปรบมือชื่นชมคนทำจากนั้นครูรามมาผลงานต่างๆของอีชานไปให้ครูใหญ่ดูเพื่อชี้ให้เห็นว่าอีชานมีความเป็นอัจฉริยะและขอให้ช่วงนี้ไม่ต้องสนใจลายมือและการอ่านของอีชานเรื่องการสอบก็ขอให้สอบปากเปล่าในระหว่างนี้ครูรามก็จะช่วยสอนอีชานเป็นพิเศษเองครูรามใช้เวลาว่างมาสอนอีชานอ่านเขียนโดยใช้ศิลปะและธรรมชาติมาช่วยเช่นการเขียนลงทรายการใช้สีวาดหรือการปั้นดินน้ำมันส่วนด้านคณิตศาสตร์ครูรามก็ให้อีชานเดินขึ้นลงบันไดเพื่อเห็นภาพการเพิ่มขึ้นและลดลงได้ง่ายขึ้นทางด้านอีชานก็ตั้งใจเรียนอย่างมีความสุขสนุกสนานกับการสอนของครูรามจากนั้นครูรามไปพบผู้ใหญ่เพื่อนำเสนอกิจกรรมวาดภาพประกวดโดยให้ทั้งนักเรียนและครูเข้าร่วมสำหรับภาพวาดของคนที่ชนะเลิศจะได้ขึ้นปกหน้าหนังสือรุ่นส่วนรางวัลที่สองจะเป็นปกหลังวันหนึ่งพ่อของอีชานเดินทางมาพบครูรามเพื่อบอกว่าเขาได้ไปศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับโรคดิสเล็กเซียแล้วพอครูรามถามว่าแล้วมาบอกผมทำไมพ่ออีชานก็ตอบว่าครูจะได้รู้ว่าผมสนใจลูกครูรามเลยบอกว่าการกอดหอมพูดคุยบอกว่าพ่อรักลูกมันคือการแสดงออกถึงความใส่ใจจริงๆไม่ใช่การทำเพื่อให้คนอื่นรู้แบบนี้จากนั้นครูรามก็เล่าเรื่องเกาะโซโลมอนให้ฟังว่าคนบนเกาะจะไม่ใช้วิธีการตัดต้นไม้แต่จะไปยืนล้อมต้นไม้แล้วก็ตะโกนด่าสาปแช่งผ่านไปไม่กี่วันต้นไม้ก็เฉาตายไปเองเมื่อพ่อของอิชานได้ยินแบบนั้นก็คิดได้เขาเดินหน้าเศร้ากลับไปและได้ไปเห็นอิชานกำลังอ่านประกาศของครูรามแต่พ่อก็รู้สึกผิดจนไม่กล้าสู้หน้าลูกในวันประกวดวาดภาพอีชานตื่นแต่เช้าอาบน้ำแต่งตัวก่อนเพื่อนแต่พองานเริ่มขึ้นกลับไม่เจอเขาครูรามจึงถามราชันว่าอีชานไปไหนเขาก็บอกว่าอีชานตื่นตั้งแต่เช้าแต่ก็ไม่รู้ว่าไปไหนเมื่อถึงเวลาเริ่มกิจกรรมเด็กๆและครูก็มาร่วมกิจกรรมกันอย่างตื่นเต้นดีใจ เพราะที่โรงเรียนไม่เคยมีกิจกรรมแบบนี้มาก่อน ทั้งครูและเด็กๆได้รับกระดาษไปวาดรูป ส่วนครูรามก็เป็นกังวล มองหาอิชานไปทั่ว ทันใดนั้น อิชานก็มาถึง ครูรามรีบวิ่งเอากระดาษไปให้ จากนั้นอิชานก็ลงมือวาดรูป โดยใช้สีที่โยฮานซื้อให้ ทางด้านครูรามก็ลงมือวาดรูปของเขาเองเช่นกัน ครูหลายคนก็เริ่มจะวาดเสร็จกันแล้ว พวกเขาดูสนุกสนาน และภาคภูมิใจในผลงานของตัวเองมาก ไม่นานหลังจากนั้น อิชานก็วาดเสร็จ เมื่อครูรามเห็นก็ทึ่งในฝีมือและจินตนาการของอิชานมากๆ ส่วนอิชานก็เดินไปดูรูปที่ครูรามวาด ซึ่งมันก็เป็นรูปอิชานยิ้มอย่างมีความสุข ทำให้อิชานดีใจจนร้องไห้ออกมาเมื่อทุกคนวาดเสร็จแล้วก็ถึงเวลาตัดสิน โดยครูรามเชิญอาจารย์สอนศิลปะของเขามาเป็นกรรมการ ผลการประกวดก็คือครูรามได้ที่สอง ส่วนรูปที่ชนะเลิศก็คือรูปของอิชาน ทุกคนปรบมือแสดงความยินดีกันอย่างกึกก้อง ส่วนอิชานก็ยังงงๆ เพราะไม่คิดว่าตัวเองจะมาถึงจุดที่ทุกคนชื่นชม ทำให้อิชานทำตัวไม่ถูก ครูรามเลยพามาขึ้นเวที อิชานซาบซึ้งและรู้สึกขอบคุณครูรามมากๆ วิ่งเข้าไปกอดครูด้วยน้ำตาแห่งความสุขในวันปิดภาคเรียน ครูใหญ่เรียกพ่อแม่ของอิชานเข้าพบ เพื่ออวดว่าปกหลังของหนังสือรุ่น เป็นรูปหน้าอิชาน ส่วนปกหน้าก็เป็นรูปวาดอันแสนสวยงามของเขา ทางด้านพ่อแม่ก็ไม่อยากจะเชื่อ ว่าอิชานจะวาดรูปเก่งได้ขนาดนี้ แต่ยังไม่พอ เมื่อพวกเขาเข้าพบครูผู้สอน ก็ได้ฟังแต่คำชม ว่าอิชานพัฒนาขึ้นมาก มีผลการเรียนและพฤติกรรมที่ดี จนพ่อแม่ยิ้มดีใจ และภาคภูมิใจในตัวอิชานมากๆทางด้านอิชานก็กำลังเล่นฟุตบอลกับเพื่อนๆและโยฮันอย่างสนุกสนาน เมื่อถึงเวลาที่จะได้กลับบ้าน อิชานก็ดีใจมากๆ พ่อแม่กล่าวขอบคุณครูรามที่ทำให้อิชานดีขึ้นได้มากขนาดนี้ และก่อนที่อิชานจะขึ้นรถ เขาก็วิ่งมากอดลาครูราม การเลี้ยงลูกไม่มีแบบแผนตายตัวว่าต้องเลี้ยงยังไง แบบไหน เพราะเด็กแต่ละคนไม่เหมือนกัน ทั้งเรื่องนิสัย สิ่งที่ชอบ และความสามารถ ดังนั้นพ่อแม่ที่ดี ควรสนใจ สังเกต และเข้าใจลูกให้มากๆ สนับสนุนเขาในสิ่งที่เขาอยากทำ ส่งเสริมความสามารถที่โดดเด่น ไม่ใช่ว่าบังคับ และกดดันให้ลูกไปในแบบที่พ่อแม่ต้องการ หรือทำอาชีพที่พ่อแม่เห็นว่าดี นอกจากเรื่องการเลี้ยงดูจากครอบครัวแล้ว การเรียนการสอนที่โรงเรียนก็สำคัญ จากในหนังจะเห็นได้ว่าครูหลายคนมักจะสอนให้เด็กๆอยู่ในกรอบ ดุด่าเด็กโดยที่ไม่รู้และไม่เคยถามด้วยซ้ำว่าเด็กมีปัญหาอะไร ทำไมอ่านไม่ออก ทำไมสอบตก ซึ่งสิ่งเหล่านี้แสดงให้เห็นถึงความล้มเหลวของการศึกษาที่มันจะส่งผลต่อคุณภาพชีวิตของเด็กๆ ซึ่งเป็นอนาคตของประเทศชาติ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ อยากดูคลิปถัดไปกดซับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ